กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวครับพาคุณผู้ชมนั้นมารู้จักกับปลายทางอีกหนึ่งที่นะครับของดอกดาวเรืองครับพื้นที่ตรงนี้ครับอยู่ในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นั่นเองครับผมอยู่กับคุณลุงชาญไทยสูงครับคุณลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทีนี้แล้วดอกดาวเรืองที่ชาวบ้านนั้นปลูกกันส่วนใหญ่จะส่งมาที่นี่เลย
ครับ
นะครับวิธีการที่เขารับดอกดาวเรืองเขามีการคัดกันยังไงบ้างฮะ
คัดเกรดครับ
อืม
ดอกจัมโบ้ ดอกกลาง ดอกสอง ดอกสาม
แบ่งเป็นกี่ไซส์เอ่ย
สามไซส์สี่ไซส์นะครับ
ตอนนี้แบ่งเป็นสี่ไซส์ด้วยกัน
ครับ สี่ไซส์ ดอกเล็กสุด
นะครับ อืม
ทำพวงมาลัย
อย่าง อย่างตรงนี้ที่ที่รับนี่แบ่งเป็นขนาดแล้วก็ราคายังไงบ้าง
ตามราคาครับถ้าดอกสวย ดอกงาม ดอกโตก็ราคาหนึ่งผมรับซื้อก็หกสิบเจ็ดสิบตามขึ้นลงตามตลาด
อืมหกสิบเจ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบสตางค์ต่อราคาตลาด
ครับ ครับ ถ้า ถ้าตลาดถ้าหน้าแล้งนี่มันจะถูกหน่อยเพราะคนปลูกเยอะ เราก็
อืม
ห้าสิบสี่สิบสามสิบ
อืม
ถ้าหน้าฝนนี่มันราคาดี
ครับ
เขามีคนปลูก
น้อยหน่อย
ครับ
นะฮะยิ่งตอนนั้นคือความต้องการจะจะค่อนข้างมาก
ครับ ครับ
ช่วงไหนที่ได้ราคาดีแล้วก็คนต้องการมากที่สุดช่วงไหน
ช่วงหน้าฝนครับ ตั้งแต่เริ่มทำนาเดือนหกขึ้นไป
อืม
จนตลอดเดือนถึงสิบสองนลอยกระทงจบ
อืม
แล้วนั้นก็พอขายได้
อืม ครับของคุณลุงนี่รับจากตรงไหนมาบ้าง
ผมจะรับจากปราสาทบ้าง แล้วก็ตามชาวบ้านปลูกแถวนี้แหละ ที่ไหนมีผมก็ให้เขามาส่งให้
อืม
บางทีผมก็ไปซื้อที่ที่เขา
ถึงที่เลยก็มี
ครับเขามีครับ
นะครับอย่างดอกดาวเรืองนี่ฮะเขาเอาไปทำอะไรบ้าง
อันนี้ผมทั้งบ้านผมนี่ไม่ได้ใช้ทำอะไรนะทำแต่มัดวัดมัดกรรมและส่งพระแล้วก็ไอ้นี่ก็ทำเป็นพวงมาลัยเล็กลายยาวลายสั้น
อืม อืม
ผมจะหลายอย่างครับ
อืม
มีสี่ห้าอย่าง
ครับนะฮะเหมือนนำไป
พวงมาลัยครับ แต่รูป
ทำ แปรรูปต่างๆอย่างปัญหาของเกษตรกรผู้ปลูกดาวเรืองจริงๆแล้วคุณลุงก็ปลูกเองด้วยเหมือนกัน
ครับ ครับปลูก
นะฮะมันมีปัญหาอะไรบ้างสำหรับการปลูกดาวเรือง
ปลูกดาวเรืองนี่มันหาที่แน่นอนไม่ได้ ถ้าฝนตกมาก็เสียเร็ว
อืม
แล้วถ้าหน้าแล้งก็เพลี้ยไฟหนอน เนี่ยทุกวันนี้ระบาดไอ้เพลี้ยไฟนี่
อืม
เยอะจริงแก้ปัญหาไม่ค่อยตก
ครับ ครับคุณลุงมีการแก้ปัญหายังไงบ้างเวลาที่เพลี้ยไฟอะไรแมลงอะไรต่างๆมาลง
ก็เพลี้ยไฟก็ต้องใช้ยาตลาด
อืม
โดยมากจะอยู่ ถ้าน้ำหมักน้ำอะไรพวกเราก็เอามาที่ยาเขามาโฆษณาหลายๆอย่างก็ไปไม่ค่อยได้
อืม
ใช้ได้แต่ ชั่วคราวชั่วคราวเขามาหลอกขายเขาก็ไปแล้ว
อืมส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น
เราก็ซื้อเออครับ
อืม
บริษัทอะไรผมก็ใช้มาหมด แต่ก็
อืม
สู้ไปครับปลูกไปเรื่อยๆ
เอาละครับคุณผู้ชมครับไหนๆทางเรามาถึงนี่แล้วครับเดี๋ยวเราคุณลุงนั้นประสบปัญหาหลายอย่างเหมือนกันหลายครั้งด้วยกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหรือว่าจะเป็นน้ำหมักชีวภาพอะไรต่างๆที่มีหลายบริษัทนั้นนำมาเสนอนะฮะแล้วก็มาปุ๊บมาขายไปก็ไปเคมีเคมีต่างๆมาแล้วก็ไป
ครับ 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 เสนอ ครับ ครับ ไป
นะฮะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง บริษัทกันละกันนำมาให้คุณลุงนั้นทดลองนะครับกับปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตามมดเขียวพร้อมทั้งนี่ครับคุณลุงครับเป็นน้ำหมักชีวภาพ
ครับ ครับ
สูตรป้องกันแมลง
ครับ
นะเอาไปฉีดพ่นแล้วกันคือไม่ได้ฆ่านะอันนี้
ครับ
มันเป็นอินทรีย์มันปลอดภัย
มันเป็นอินทรีย์เป็น
เดี๋ยวฉีดไปแล้วเดี๋ยวพ่นแล้วก็ไล่ในส่วนของแมลงแล้วกันลองดูลองทดลองดู
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็เราก็จะไม่หนีไปไหนมีอะไรก็ติดต่อได้นะครับคุณลุงอ่ะมอบให้กับคุณลุงคร
ครับคัรับ
บ นะครับขอบคุณมากครับ แต่ว่าคุณลุงนะครับไหนๆก็ทำดาวเรืองแล้วนะครับแน่นอนฮะยังมีอีกหนึ่งอย่างที่คุณลุงทำแต่ว่าใช้ปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตามมะเขียวแล้วนั่นก็คือในเรื่องของการที่ปลูกบัว
ครับ
นะฮะหลายคนไม่เคยเห็นนะฮะว่าปลูกบัวเป็นยังไงแล้วว่าสามารถนำไปขายยังไงได้บ้างราคาตอนนี้ราคาเท่าไหร่แต่ว่าราคาดีใช้ได้เลยทีเดียวครับจะเป็นยังไงติดตามได้ในครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้ครับเวลาหมดลงแล้วครับเราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ แปด แปด แปด